มามา ครับผมเราไม่ต้องไปกินแล้วไอ้ ไข่สมองแซลมอนน่ะ <laughs> ดูนี่เหมือนกันหมดเลยโอ้โห
เหลืองยังทอง ก้อนก้อนดีกว่า
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ เรามีกิจกรรมพิเศษครับผมออกมาหาหอยไปทำเมนูครับไม่มีตังค์จะซื้อแล้วยุคนี้
เอาแหมาเหวี่ยงหอย
เออแหเหวี่ยงหอย เดี๋ยววันนี้ก็ดูกันครับว่าทำอะไรบ้างได้แล้วกลับบ้านบ้าง ไป
รอดูผลงาน
มาดูผลงาน
ลุย
ด้วย ลงลงน้ำด้วยนะ โอ้พอได้พอได้พอได้ โดนตะข่ายตะคาดเลย อ่ะ หนึ่งตัว
ตัว
ต้นไปงมหอยต่อนะครับวันนี้
งมหอย
ปลาเต็มตะข้องแล้ว
โชคดีอาจจะอาจจะได้กุ้ง
เรื่องดี อืมเอาวะ
เดี๋ยวฟุก
เดี๋ยวถ่ายเสร็จก่อนเดี๋ยวลงตาม เดี๋ยวไม่ได้คลิป <laughs> ได้ยัง
สองตัว
ตัวกว่าจะได้กิโลเอาวะ เฮ้ยมึงขี้หรือเปล่าวะหน้านิ่งๆ
นี่มันรูด ไปดี
<laughs>
แต่ปาน อยู่ไหน แต่ปาน มันเจอตัวใหญ่นะมันเจอตัวเล็กวะ อยู่ไหน มันเจอตัวที่ตาย เอ้ยว่าปลาตกใจเลย
ทีเด็ดมาแล้วครับ
สิบห้าวิ นี่
ทีเด็ดมาแล้ว
สิบห้าวิสิบห้าวิมึงงงไปสิบห้าวิ
เฮ้ยเมื่อกี้มันกุ้งว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เป็นปลา
โอเคโอเคโชว์โชว์โชว์มึงจับกู
ทีเด็ดมาแล้วครับ เจอสัตว์ประหลาดแล้วครับ
มีอะไรก้อนๆด้วย
เออวะเจอเลยวะ
เฮ้ยไข่มาแล้วดิ
เหรอค่ายไหน
ไข่ซัคเกอร์
เอาปะ
เอาเอาซัคเกอร์ไหม
เอา
ได้แล้ว
เนี่ยอยู่ในรูเนี่ยเดี๋ยวจะเอา
ไป
จัดไป
เอาไข่ปะ ไปแล้วไม่ได้มางมกุ้งแล้วแหละ
ไม่ได้ไปงมหอยแล้ว
เฮ้ยไม่ได้งมหอยงมซัคเกอร์ดีกว่า
เอาหมดแล้วทำกับข้าวกินได้อะ หายไปแล้ว
โอ้ย
อุ้ย อุ้ยโชว์ดิ
ครับสัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดยักษ์
นี่ครับสิ่งที่เราตามหาอยู่
สิ่งเราตามหานี่คือสัตว์ประหลาดยักษ์ครับ นี่
เดี๋ยวเราจะทำ
มือเปล่านะครับมือเปล่า
เดี๋ยวจะทำเมนูครับไข่ซัคเกอร์มีกว่าล่ะ
นี่ไข่ซัคเกอร์ครับนี่เป็นไง
มีมีกำเดียว เหลืองอาราม
เหลืองอลามครับ
มีมีปะ
เธอมี
แล้วเราจะใส่อะไรอ่ะ
ใส่ถุงไว้ก็ได้
หาแยกกันเลย มาเลยครับมันมีอะไรโผล่มาอีกแล้ว ชูมาได้อะไรกันเฮ้ย ไม่กุ้งกับซัคเกอร์เลยวะ ที่
ดูกันเองครับ
รู้
ไม่บอกช่างช้า
ว้ายเอ้ย
ของจริง
ของจริงฝนมาแล้ว ฝั่งนี้แดดยังออกเลย ฝนมาแล้ว วันนี้ครับ ใจจริงๆเน้นหา หาอะไรนะ หาหอย อ๋อชูหน่อยชูหน่อยนี่ซัคเกอร์ครับมึงมัน
มือสั้นหมดเลย
ใส่มาเลย มาแล้ว มึงจะรอดปะเนี่ย มาไม่ถึงกูหรอก โยนใส่กล้องเลย โชว์เลยครับ
ใช่
อ่าได้ตอนนี้ก็ได้ไข่ปลาคาเวียร์ครับผม
เหลืองอลาม ตา
มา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  ครับผมเราไม่ต้องไปกินแล้วไอ้ ไข่สมองแซลมอนน่ะ
เหลืองอย่างทอง
ดูนี่เหมือนกันหมดเลยโอ้โหย้ายฟังอีกแล้วย้ายฟังอีกแล้ว ว่าไงอาการไหน
อ่า
อ้าวมือเปล่าจับปลาแล้วเนี่ย ปลาช่อน
ช้อนครับ
โหสบายเลย อ่า
นี่รู้นะ
จับมา แกะมาดิมีเยอะมากตามรู้นะอ่า อ่า ตามมาเฮ้ยใหญ่ๆชอบ วันนี้เราก็ จับปลามาตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามนะครับสองชั่วโมงแล้ว ได้ปลาก็นิดหน่อยครับกุ้งนิดหน่อย ได้ไข่แซลมอนมานิดหน่อยครับผม อ่ะก็ย้ายย้ายที่มา ย้ายไปเรื่อยๆครับวันนี้ คือในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ต้องเข้าใจนะครับบางทีหากินอะไรได้ก็ก็ต้องเอาครับผม นะว่ากันไปตามภาษาหาปูปลากินกันไปก่อน
ตัวใหญ่เลย
คนละตัวเลยนะ
เอาสมมติว่า
<laughs>
ตายให้ปูให้ปู
โอ้
เท่เลยว่ะ
พอได้พอได้
เอาไม่เอาไม่มีแป้งแป้ง
อืม
ไข่ด้วย
อืม มาอีกแล้วครับตัวหนึ่ง มามามาใส่ใส่ใส่กระชัง ว้า อ่าพอได้กินนะมื้อนี้ ว้า บานเป็นกระด้งด้วย โอ้ยติดอย่างข้างนอกเลยนะครับ
เรียบเลยตัวนึง ติดข้างนอก
บ่อเสียชานะครับ เสียชาทางอนุมัติแล้ว ลงไปงมกุ้งเลยเลยเฮ้ ใหญ่แค่ไหน อ๋อใหญ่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 
ได้ได้
เออได้ได้ ครับผมวันนี้ก็จบทริปวันนี้ครับผมทริปหาปลาแซลมอนนะ อ่าไข่คาเวียร์กุ้งล็อบสเตอร์ครับผม แล้วก็ แซลมอน
หอยนางรมเปล่า
หอยหอยก็ได้ได้หอยเชลล์เราไม่ใช่
หอยเชลล์
หอยเชลล์มาอ่ะ ตอนนี้ก็มาดูกันครับผม เดี๋ยวว่าไง
มือล้วนๆครับมือล้วนๆ
มือมือล้วนๆอันนี้นี่
แตกก็ด้วย
อันนี้ปลาแซลมอนได้มาสามตัวนะใช่ป่ะ
แซลมอนสามตัว
แซลมอนสามตัว
อันนี้ไข่ปลาแซลมอนนะครับ อ่ะโต๊ะไอ้เต้ยนี่ไงจับมาเองกับมือ
ล็อบเตอร์
เตยจับตัวไหนมาดูดิ
ลอตเตอร์นะลอตเตอร์นะดูดิโหกลางไง
กุ้งล็อบเตอร์
ยังเป็นอยู่เลยนะครับ
แหมลอตเตอร์ลอตเตอร์เธอดิ
เป็นเป็นโย ตรงตรงจากคลอง
เออตรงๆเนี่ยจับกับมือล้วนๆนะครับลอตเตอร์ลอตเตอร์แต่ผมไม่ได้จับผมก็ถ่าย สุดท้ายครับหอยเชลล์ หอยเชลล์นี่หอยเชลล์ใหญ่มาก
ลืมทำ
โอเควันนี้จบคลิปแค่นี้ครับผมก็ชอบกดไลค์
รอ รอดูครับจะมีเมนูอะไร
อ่ะรอดูเมนูด้วยว่าเราจะเอามาทำเมนูอะไรครับวันนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผมนี่